สวัสดีครับ ผมชื่อนายกันภูมิ บัวพันธ์
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤติน เจริญฤทธิ์
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภาคภูมิ เพชรวารี
ครับวันนี้กลุ่มผมจะมาทำการทดลองเรื่องความดันสถิต โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ปฏิบัติการทดลองหาค่าความดันสถิต ข้อ สอง คำนวณหาค่าความดันสถิต และจุดศูนย์กลางของแรงดันกระทำกับระนาบที่วางอยู่ในแนวดิ่ง อุปกรณ์การทดลองมีดังนี้ หนึ่ง ชุดเครื่องมือทดลองความดันสถิต สอง เวอร์เนียร์ สาม ลวดไล่ฟองอากาศ สี่ มวลถ่วงน้ำหนัก ห้า เหยือกน้ำ ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ วัดขนาด A B D และ L ปรับระดับฐานทั้งสี่ด้านให้ได้ระนาบโดยอ้างอิงจากฟองกลม จากนั้นปรับแขนของเครื่องมือให้อยู่ในแนวระดับโดยใช้ลูกตุ้มควบคุมสมดุล การทดลองที่หนึ่ง ขั้นตอนการทดลอง เติมน้ำให้เต็มภาชนะ จากนั้นใช้ลวดเพื่อไล่ฟองอากาศออกให้หมด วางก้อนมวลตามที่ต้องการตามตารางที่กำหนดลงบนถาดแขวนน้ำหนัก โดยมวลก้อนใหญ่จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม มวลก้อนเล็กจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบ กรัม โดยมวลจะมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมครับ จากนั้นเปิดวาล์วที่ก้นถังเพื่อให้ระดับน้ำลดลงจนกระทั่งแขนของเครื่องมืออยู่ในแนวระดับ เมื่อแขนของเครื่องมือสมดุลจึงวัดค่าและจดลงในตารางบันทึกผล นำมวลออก ห้าสิบ กรัม เปิดวาล์วน้ำอีกครั้งจนระบบอยู่ในสมดุลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อระบบสมดุลจึงวัดค่าและบันทึกผลลงในตาราง ทดลองแบบเดิมซ้ำๆจนถึงค่าที่ต้องการ เมื่อได้ระดับค่าที่ต้องการแล้ว ถือเป็นอันเสร็จสิ้นครับ การทดลองที่สอง เพิ่มก้อนมวลแล้วเติมน้ำให้อยู่ในระบบสมดุลอีกครั้ง จากนั้นวัดค่าแล้วบันทึกผล ทำแบบเดิมซ้ำๆจนได้ค่าที่ต้องการ เมื่อได้ทุกค่าที่ต้องการ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นครับ วิธีการคำนวณ
ครับก็มาต่อด้วยผลการทดลองความดันสถิตนะครับ ก็ค่าที่เราจะต้องคำนวณก็มีด้วยกันดังนี้นะครับ หนึ่ง ค่า area ค่า area นี้ก็จะได้จากค่า b คูณด้วย d นะครับ ต่อไปก็คือค่า y bar y bar นี้ก็จะได้จาก y ลบด้วย d ส่วนสองนะครับ ต่อไปค่า second moment of area หรือว่า ไอ ซี จี ก็จะได้จาก บี ดี กำลังสามส่วนด้วยสิบสองนะครับ ค่า วาย พี วาย พี ก็ได้จาก y bar บวกด้วย ไอ ซี จี ส่วนด้วย a คูณด้วย y bar นะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นค่า เอฟ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าค่าแรงดันรวมจากการทดลองนะครับ โดยได้จากการสร้างสมการโมเมนต์รอบจุด O นะครับ ครับ นี่คือจุด O ก็ ซิกมา เอ็ม โอ เท่ากับศูนย์ กำหนดให้แรงทวนเข็มเป็นบวกนะครับ ก็ ศูนย์ เท่ากับ เอ็ม จี คูณด้วยระยะทางที่ตั้งฉากกับแนวแรง ลบด้วย F คูณด้วย A บวก D ลบด้วย Y ลบด้วย วาย พี ครับ ก็ทำการย้ายข้างสมการ เอ็ม จี แอล เท่ากับ F A บวกด้วย D ลบ Y บวกด้วย วาย พี แต่เมื่อ วาย พี ก็คือตัวนี้นะครับนำ วาย พี ตรงนี้มาแทนนะครับ ก็จะได้เป็น เอ็ม จี แอล เท่ากับ F คูณด้วย A บวก D ลบด้วย Y บวกด้วย R Y ลบ D ส่วนสองบวกด้วย D กำลังสองส่วนด้วยสิบสอง Y ลบ D ส่วนสองครับ ก็ตัดกันได้นะครับ ก็จะได้เป็นย้ายข้างสมการ F เท่ากับ เอ็ม จี แอล ส่วนด้วย A บวก D ส่วนสองบวกด้วย D กำลังสองส่วนสิบสอง Y ลบ D นะครับ ก็ออกจะได้เป็นสูตรหา F อี เอ็กซ์ พี นะครับ และต่อไปนะครับ ค่าแรง F ที เอช อี โอ นะครับ แรงดันรวมจากทฤษฎีนะครับ ก็ได้จากสูตร F ที เอช อี โอ ก็ได้จาก โร G คูณด้วย Y ลบ D ส่วนสองคูณด้วย B คูณ D หรือก็คือสูตร โร G Y bar คูณ A นั่นแหละครับ ก็ต่อไปจะเป็นกรณีระนาบดิ่งจมในของเหลวบางส่วนนะครับ ค่าที่จะต้องคำนวณก็มีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ค่า A นะครับ ก็ได้จาก B คูณด้วย Y นะครับ ต่อไป Y bar y bar ก็จะได้จาก y ส่วนสองนะครับ หรือว่าครึ่งของ y สาม second moment of area หรือว่า ไอ ซี จี ก็จากสูตรก็ได้จาก บี วาย กำลังสามส่วนด้วยสิบสองนะครับ B ก็คือความกว้าง Y ก็คือความลึกของระนาบที่จมนับจากผิวน้ำนะครับ และต่อไป ค่า วาย พี วาย พี จากสูตรนะครับก็คือ y bar บวกด้วย second moment of area คูณด้วยส่วนด้วย a คูณด้วย y bar นะครับ เมื่อ y เท่ากับ y bar เท่ากับ y ส่วนสอง และ second moment area เท่ากับ by กำลังสามส่วนด้วยสิบสองนะครับ แล้วก็ a ก็คือ b คูณ y ก็แทนไปในสูตร วาย พี นะครับ ก็จะได้เป็น วาย พี เท่ากับ y ส่วนสองบวกด้วย by กำลังสามส่วนด้วยสิบสองคูณด้วย b คูณ y y ส่วนสองครับ ก็ตัดกันได้นะครับ ขอโทษนะครับ ตัดกันได้ ก็จะได้เป็น วาย พี เท่ากับ สองส่วนสามคูณด้วย y นะครับ หรือก็คือสูตรการหาเซนทรอยด์ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เซนทรอยด์ของรูปสามเหลี่ยม สูตร สองส่วนสาม y นะครับ ต่อไปก็จะเป็นค่า H E X P นะครับ ก็หาได้จากการตั้งสมการโมเมนต์รอบจุด O นะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ก็ซิกมา เอ็ม โอ เท่ากับ ศูนย์ ให้แรงทวนเข็มเป็นบวกนะครับ ก็ ศูนย์ เท่ากับ เอ็ม จี คูณด้วย L นะครับ L คือระยะทางที่ตั้งฉากกับแนวแรงนะครับ ลบด้วย H คูณด้วย A